สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ชวนชม Reaction
ห่างหายไปนานมากแม่
มีคนบอกว่านะ ช่องนี้มา react ปีละเรื่อง
อยากรู้ว่าเรื่องนี้จะจบไหม
เรื่องไหน
จบค่ะต้องจบ
เออ
แต่ว่าสำหรับปีหน้า
ใช่
ยังไงแม่
ค่ะก็เป็นธรรมเนียมของชวนชม ก็จะมา react pilot ของ GMMTV ในทุกๆปีเนาะก็ปีนี้เขาก็เปิด line up มาแล้วว่าปีหน้าเนี่ย 2024 จะมีเรื่องไหนบ้างเนาะก็เราจะมาเริ่มที่เรื่องของยุงยู
อืม
เรื่องอะไรคะแม่
เรื่องนะคะ My Love Mix Up ค่ะเขียนรักด้วยยางลบ
ตาแข็งจ้องเวอร์จ้องเวอร์
จ้องที่แปลว่าร่ม
เออ
เออ
เหมือนเหมือนแบบว่า original เป็นญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
เนาะ
ありがとうございます
เออ
นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ใช่
มีความเชื่อว่า
ว้าว
ถ้าเขียนชื่อคนที่เราแอบชอบลงไปในยางลบ ความรักของเราจะสมหวัง
จริงเหรอ
หลง
อ๋อ ก็ว่ารักตัวเองดอกปกติตอนเด็กอะ
เขียนได้ชื่อตัวเอง
ชื่อตอม
กลัวหาย
นี่มัดหมี่ผมแอบชอบมาตั้งแต่ม .4 วันนี้ผมจะเขียนชื่อเขาลงในยางลบ
เออ
ดูโตมากเลยเนาะ
ปุ๊บอ้าว
โอ้
เชี่ยเขาอยู่ไหนวะ
ดูมาแล้วไง
ยังลบหาย
อะตอม
โอ้
อุ้ยอะตอม
มาก่อนก็ได้นะรับไปดิ
โอ้ยชื่อน่ารักเนาะ
เราชื่อน่ารักนะแม่
เขียนชื่อตัวเองใส่ไปปะ
อ๋อว้าว
ฮะ ไอกองทัพ
กองทัพ
อย่าบอกนะ
อ๋อชีไม่ได้ชื่อกองทัพใช่ไหม
ว้าว
ไม่สนใจอะไรกัน
มองมึงเหรอ
ไม่ใช่
ก็คือผู้หญิงคนนี้ชอบเหรอ
น้องกูเองอะ
เออ
เออ
อย่าบอกนะที่เสื้อเหมือนกันนะ
ชีก็เลยเชื่อชอบคิดว่าคนนี้ชอบปะ
เออหรือเปล่า
โอ้ยแต่ลูกเจมส์หล่อนะเออ
มันมี อยากรู้ว่าทำไมถึงชอบมันวะ
ก็เขาดูเก่งดีอะ
เอออุ้ย
แถมยังใจดีเป็นที่หนึ่งด้วย
ไม่เอา
โอ้ย
ไม่เลี้ยงอยู่แค่ชั่วคราวนะ
โอ้ชั่วคราว
แมวจรเหรอ
สนิทกับไอ้อะตอมใช่ไหมไอ้อะตอมเป็นคนยังไงวะ
เป็นคนที่ตรงข้ามมึงทุกอย่างอะแม่งเหนือ
โอ้พี่เตเวอร์
ขี้กลัวเป็นที่หนึ่ง
โอ้
ถ้าจะมีอะไรที่มันเหมือนมึงก็คงเป็นความใจดีมั้ง
วิ
พูดทีนะ แม่เราแพ้คนแมวอ่ะ นี่ไม่ร้อนละ
นี่เลย
โอ๊ย
โอ้
เจมีไนน์ชอบก่อน
หน้าตา
นั่น
กูอยากจะเถียงมึงเรื่อง
แฟนผม
เออ
ชื่อบนยังลบอ่ะ
ไว้เดี๋ยวกูเก็บไปคิดดูนะ มึงรอกูหน่อยนะ
คิดว่าคนเราจะเปลี่ยนไปชอบอีกคนหนึ่งโดยเพราะเรื่องเข้าใจผิดปะวะ
เชี่ยอย่าบอกนะ
ก็น่ารัก
โดนกองทัพมันตกแล้วอะ
ไม่ใช่เว้ย
อยากดูแล้วว่า
step ต่อไป รีบใช้ยางลบให้หมด แล้วยางลบจะเสก moment ให้เรา
มาเมื่อไหร่
เฮ้ยมึงรู้สึกยังไงกับอะตอมกันแน่วะคำว่าชอบของมันเหมือนของมันไหมวะ
ถ้ากูบอกมัน แล้วกูโดนปฏิเสธขึ้นมา แม่งไม่เจ็บไว้เหรอวะ
อุ๊ยน้องผู้หญิงก็น่ารัก
เก็บไว้อย่างนี้นะเว้ยมึงไม่มีวันสมหวังนะฮะ
แปลว่าโค้ชชอบก่อน
อ๋อน้องป้าน
อ๋อเหรอ
ลบรอยดินสออะ
ก็คือ
ลบได้นะเว้ยแต่ลบความรู้สึกที่มีให้มันได้หรอ
แต่ เหมือนโรงเรียนเอฟโฟเลยเนาะ
เออ
ยางลบก้อนเนี้ยไม่ใช่ของกู แต่ความรู้สึกที่กูมีกับมึงอ่ะ มันคือเรื่องจริงเว้ย ไอ้กองทัพ
เรื่องยางลบจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด แต่ความรู้สึกของกูกับมึงกูว่าตรงกันนะเว้ย
มาเร็วๆได้ไหม
ยังเปิดเผย
เรื่องนี้มาก่อนเลย
ก่อนเลย
อยากให้มาเร็วๆมาก
เออ
ทำไงดีอ่ะ
ๆโอ้ยน่ารักอะ
น่ารัก น่ารักมาก
ทำไงดีหรอ ไปกินข้าวไปนอน
ไม่เขินอ่ะ
แต่เขินจริงเนาะอืมน่ารักหมดเลย
เหมือนได้ดูแฟนผมอีกรอบนึงแต่ที่เนื้อเรื่องใหม่และน่ารักขึ้น
นั่นคือลูกเจมส์ลูกโฟร์คือชุดนักเรียนตลอดไป
ตลอดไป
อายุ 40 50 ก็ต้องช่วยนักเรียน
เรียนเหมือนเดิม
คือมีคำอื่นไหมนอกจากคำว่าน่ารัก
ไม่รู้ว่าเขินอยู่ตอน
อยากอยากให้ on เรื่องแรก
เอ
เออ น่าจะดัง
จะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
คือแบบหนึ่งมกราปุ๊บ on เลย
เป็นซีรีส์ของจากอะไรนะ ญี่ปุ่นเหรอ
ญี่ปุ่น
ใช่
จากมังงะมาก่อนแล้วเอามาทำเป็นซีรีส์ญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วเราก็เอามาทำเป็นเวอร์ชันไทยอ่า
อ๋อ
โอ้ยอยากไปซื้ออ่านเลยอะ
อืมเป็นงานหนังสือ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปตามรอย
เออ
เห็นไหมล่ะ
ติดตาม
ตามคือสมมติซีรีส์ on หนึ่ง on on เดือนมกราเราตามรอยมกราสองห้า
นะ
นะก็รอชมนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องๆ
อืม
แล้วก็ผู้จัดเนาะเพราะว่าแค่ตัวแบบ
ใช่
pilot ที่ปล่อยออกมาก็คือน่าชมแล้ว
ใช่
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเอ้ยดูแล้วอยากให้เรา react เรื่องนี้ชอบแค่ไหนอะไรยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ชวนชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา
ชวนชม Reaction
ลาไปแล้วสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ